สวัสดีค่ะ สวัสดีจากช่องแม่ชบาพาแซ่บจ้า พี่น้องเบิ่ง พูดเห็นบ่เบิ่งมือซูมให้เบิ่ง เห็นเถียงนั่นบ่เถียงนาแม่ชบาเองจ้ะแต่ว่าตอนนี้แม่ชบาอยู่อีกฝั่งหนึ่ง บ่ได้พายเรือข้ามมาเด้อจ้ะอัน ย่างข้ามมา โอ้บ่แม่นย่างบ่ผิดพี่น้องขี่มอไซค์มา ขี่มอไซค์อันอ้อมมา แม่ชบามาหยังมื้อนี้มาเก็บไข่หอยเชอรี่เด้อพี่น้องเด้อพี่เอาตะกร้ามาใส่พร้อม มาเก็บไข่หอยเชอรี่ไป ไปเลี้ยงตัว อู้ ทำไมมันลึกจังเลย มันล่มนะพี่น้องเด้อ ถอดเกิบลงเถอะ แม่ชบาเสียวไข่นี่ นี่หนึ่งไข่ นี่เห็นไหมเนี่ยไข่หนึ่ง พี่น้องมันเอายากตัวนี้นะ เพียงใดพอสิเอาได้ปะเนี่ย อืมโอ้แตกแล้วพี่น้องโอ้ยเสียดายเด้ ไข่นี่เด้ อือเพียงใดพอสิเอาได้ปะเนี่ย บ่ได้อยู่นี่เด้พี่น้อง มีไข่ได้อีก โอ้คุณไข่นึงนะพี่น้อง อืมไข่เนี่ย ไข่อะไร เขียดขึ้นมาใช่ปะ เขียดน้อยๆนะ นี่ไข่นึง เบิดไปละบัดนี้ เบิดละพี่น้องเบิดละ มีปิ่นมาล่ะตัวสิหลายแท้ พี่น้องเบิ่งไข่นี่แตก มากับไอ้มังเลยพี่น้องไอ้มัง ตัวยังเตยตีนนะ โอ้ย ตัวยังเตยตีน มึงลูกเกิดนะ ใส่ขึ้นมาได้ข้างเดียว แล้วแม่ชบาไปหาอีกก่อนเด้อจ้ะ ประเทศมันมีอีก ได้ซ้ำในแล้วพี่น้อง เบิ่งไข่แล้วพี่น้องเบิ่งสิ ก็เป็นน้ำเลิกแท้ โอ้ย ถอดเกิบลงแล้วเด้อพี่น้อง ป๊าดเลิกอีหลีได้บ่เนาะนี่เนาะ น้ำเพียงหัวเข่า อันนี้มันจุ่มน้ำ ก็บ่ออกไป ไข่หมองมันมีน้ำบ่จุ่ม พี่น้องเบิ่ง มีอีกบ่ พี่น้องมา มันถืกน้ำเนี่ยมันเลยเป็นจั่งซั้น
ถึกน้ำได้บ่
บ่ ถืกได้อยู่ล่ะแต่ว่าอย่าให้มันถืกโดน
มันถึงไรบ่
อืม
หาได้พอสั่นบ่สั่น
พี่น้องมึงพุ่น ไอ้มังเก็บเอาแล้ว
ปูนออกมาพวกนี้อยู่ได้อยู่
อ้อมไปใส่
ป้าง่ายออก
มันก็บ่ใส่เกิบ ป๊าดเบิ่งไอ้มังบ่ใส่เกิบพี่น้อง ย้านได้ส่ำนี้อยู่เด้อ ส่ำอยู่ในกระตา
นี่ยอดของใคร เห็นไหมสองไข่
พี่น้องสองไข่ ให้มังใจดี พระราชทานให้ เห็นบ่
เออราคาบัววันเมาเบิ่งเลย เดี๋ยวเราราคาบัว
มาเท่านี้เลย โอ้ย มันก็บ่ค่อยหลายปานใดดอกพี่น้อง แม่มังเพิ่นว่าซึบลืบอยู่ แม่สบายก็เลยหลงกล เห็นบ่พี่น้อง แต่ว่าบรรยากาศดีดี บรรยากาศอัน แดดครึ้มนะเออแดดบด แดดบดละกัน ลมพัดวีวีหน่อยหนึ่งก็พัดแฮงพุ่นโอ้ตก ตกตุ่มแล้วพี่น้อง อ้าเที่ยงเลยสิไปได้บ่นี่ ปีนขึ้นทั้งทีป่ะฮะ ปีนเมื่อนแล้วบ่นี่ โอ้ย หายากเลยพี่น้องไอ้มาให้พี่ละพุ่น โอ้โอ้โอ้ เฮ้ยเดี๋ยวแม่สบายสิขึ้นโคกก่อนพี่น้องสิไปห้างพุ่นแล้วบัดนี้เด้อ พี่น้องไม่ใช่นะ โอ้โอ้ โอ้ เสียวไส้จังเลยพี่น้อง โอ้ไข่นี่มันนั่น มันแตกสิเบิดไปตัวนี้ น้ำก็ล่มลม แตกสิเบิดก็เอาลวด ก็เหลืออยู่น่ะ พุ่นไข่หนึ่ง ฮะ เหยียบโขดหินนี่ได้บัดนี้อึ๊บจึ๊บ ไข่หนึ่งพี่น้องใกล้สิบ่ละ แต่ว่าไข่น้อยหน่อย เพิ่นไปเก็บจั่งใดมาขายให้เราเบิ่ง เก็บได้หลายคักแท้ บัดเฮานะ ลงทุนลงมาหา บ่ค่อยอยากมีอยู่ พี่น้องเห็นบ่ พี่น้อง ไอ้มองควายครับ มันล่ะบ่ซึบลึบคือสมัยแต่กี้เนาะ สมัยแต่กี้บ่มีคนกิน จนได้เอาขึ้นมาตากแดดไว้ให้มันตาย แต่มาตากแดดไปมันก็บ่ตาย มันก็ไต่ลงน้ำ อืมไอ้มังเห็นแล้วพี่น้อง โอ้ย ไม่สบายเป็นลม เป็นลมใส่หมวก ใส่หมวกอีโมง อืมไอ้หมอกเห็นอีกแล้วคุณ ฮ้อนฮ้อนฮ้อนพี่น้อง มาที่นี่ สิไปสิไปพ้อกันตอนพุ่นนะตอนแม่ชบาเก็บได้แล้วสิพามาเบิ่งว่าแม่ชบาเก็บได้หลายบ่เด้อพี่น้องเด้อ สิ้นสุดภารกิจแล้วจ้ะพี่น้องมาเบิ่งของแม่ชบา เบิ่งได้หลายบ่พุ่นน่ะปื๊ดพุ่นน่ะเห็นบ่ ได้หอยมาหอมสองหน่วยสองตัวนี้กำลังจูบกันอยู่โอ๊ยตัวนี้ก็มาจูบตาเขาแล้วเบิ่งของไอ้มังมันพี่น้อง พุ่นน่ะไอ้มังเห็นได้หลายค่ะพุ่นน่ะ ป๊าด ป๊าดพี่น้องเบิ่งเบิ่งของแม่ชบาอ้อเนาะ ไปกันเด้อจ้าบัดนี้พี่น้อง ขอบคุณสำหรับการรับชมใจลืมกด ซับสไครบ์
ไฟมาจูบแบบนี้หรอ
กดไลค์กดแชร์ให้นำเด้อจ้า คลิปนี้ก็ไปแล้วจ้าพ้อกันใหม่คลิปหน้าจ้าสวัสดีค่ะ